สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง GoldRobotScalping Doji Candlestick Pattern วันนี้เราจะอาศัยคุณลักษณะของแท่งเทียน สาม แท่งนะครับ เพื่อหาจุดเปิดไม้ buy หาจุดเปิดไม้ sell ที่มีประสิทธิภาพนะครับ แท่งเทียน สาม แท่ง เดี๋ยวเรามาดูกรณีเปิดไม้ buy ก่อนนะครับ แท่งเทียน สาม แท่ง Candle ไอ ดี สาม ต้องเป็นแท่งเทียนขาลง Candle ไอ ดี สอง เกิด doji นะครับ และ Candle ไอ ดี หนึ่ง เป็นแท่งเทียนขาขึ้น ถ้าคุณลักษณะทั้ง สาม แท่งเทียนตรงตามที่เรากำหนด เราก็จะเปิดไม้ buy นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าแท่งเทียน ไอ ดี สาม เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ ไอ ดี สอง เกิด doji และแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง เป็นแท่งเทียนขาลง เราก็จะเปิดไม้ sell นะครับ หากเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้น เราก็จะทำการเปิดไม้เพิ่มนะครับ ทุกๆระยะกิจที่เรากำหนด หากเปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งลงนะครับ เราก็จะเปิดไม้ sell เพิ่มทุกๆระยะกิจที่เรากำหนดนะครับ และแน่นอนครับ เรามีจุด stop loss นะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ ไม่ให้เกินขอบเขตที่เรากำหนดนั่นเอง อี เอ ตัวนี้นะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดูจากผลการทดสอบในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ เดือนหนึ่ง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสาม นะครับ ออกออเดอร์ไปมากกว่า สามพันห้าร้อย ออเดอร์นะครับ และได้กำไรด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการทำงานของ อี เอ จะทำงานอย่างไร และเราจะเขียน อี เอ ตัวนี้กันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นเรามาดู constant และ variable ของ อี เอ กันก่อนนะครับ อี เอ ตัวนี้เขียนไม่ยากนะครับ constant ของ อี เอ มีอยู่ด้วยกัน หก ตัวนะครับ อี เอ name เก็บชื่อของ อี เอ lot นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่ก็คือขนาดของ lot size ในแต่ละไม้ที่เราจะออกนะครับ backtest mode นะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นเทคนิคที่ผมจะมาเพิ่มเติมให้กับผู้เรียนนะครับ Grid distance ห้าสิบ คือเรามีการวางแผนว่าในกรณีเปิดไม้ buy ราคาวิ่งขึ้น เราก็จะเปิดไม้เพิ่มทุกๆระยะกิจ ห้าสิบ pip นะครับ Close money เท่ากับ สิบ เราจะจำกัดการขาดทุนนะครับ ในกรณี โหมด Follow Trend ทำงานเนี่ยไม่ให้เกิน สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ Max Body Size นะครับในการจะออกไม้ buy หรือจะออกไม้ sell เนี่ยแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่งเนี่ยเราจะจำกัดขนาดของมันนะครับไม่ให้เกิน หนึ่งร้อย pip เพราะว่าถ้ามันเกิน หนึ่งร้อย pip แล้วเราไปเปิดไม้ buy หรือเปิดไม้ sell เนี่ยจะทำให้เราเสียเปรียบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอ่ะส่วน variable มีอยู่ด้วยกัน สอง ตัวนะครับ grid distance คูณ สอง total count ค่าเริ่มต้นคือ ศูนย์ นะครับ มาดูใน area แรกก่อนนะครับ Open First Order นะครับ เป็นการเปิดไม้แรกนะครับ เริ่มต้นเราจะใช้บล็อก No Trade Filter by Type either buy or sell นะครับ ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้ buy ยังไม่มีการเปิดไม้ sell นะ ระบบจะตรวจเช็คคุณลักษณะของแท่งเทียน สาม แท่งนะครับ เริ่มต้นนะครับมาเช็คคุณลักษณะของแท่งเทียน ไอ ดี สอง ก่อนนะครับ ที่เป็นแท่งเทียน doji ใช่ไหมครับ ตัวแท่งเทียน doji เนี่ยเราไม่สนใจนะ จะเป็นแท่งเทียนขาขึ้น หรือแท่งเทียนขาลงก็ได้นะครับ เราจะใช้อะไรครับ Bull Candle Bear Candle จาก Various Signal เห็นไหมครับ เอา Bull Candle มานะครับ ตรวจเช็คแท่งเทียน Candle ไอ ดี สอง นะครับ ตัว Minimum Body Size เราใส่ หนึ่ง นะครับ ต่ำที่สุดไว้เลยนะ ส่วน Bear Candle นะครับ Candle ไอ ดี สอง Minimum Body Size ใส่ หนึ่ง นั่นย่อมหมายความว่านะครับ แท่งเทียน ไอ ดี สอง ที่เราจะตรวจเช็คว่ามันต้องเป็น doji เนี่ย จะเป็นขาขึ้นหรือขาลงไม่ใช่ประเด็นนะครับนำบล็อก or จาก Controlling Block มานะครับนำมาทำการตรวจเช็ค จะเป็นขาขึ้นก็ได้ เป็นขาลงก็ได้นะครับ เงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเป็นจริง ก็จะทำงานต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เรายังคงเช็คคุณลักษณะของแท่งเทียน ไอ ดี สอง อยู่นะ เพราะว่ามันต้องเป็น doji ใช่ไหมครับ คุณสมบัติของ doji คือไส้เทียนจะต้องมากกว่าขนาดของ body size ใช่ไหมครับ เราก็ใช้บล็อก condition มาตรวจเช็คนะครับ ไส้เทียนนะครับ ด้านบน candle upper wick size ของ candle ไอ ดี สอง เนี่ยจะต้องมากกว่า candle body size ของ candle ไอ ดี สอง นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ไส้เทียนด้านล่างนะครับ candle bottom wick size นะครับของ candle ไอ ดี สอง ก็ต้องมากกว่า candle body size ของ candle ไอ ดี สอง ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาบล็อก and จาก controlling block มาใช้นะครับ เงื่อนไขทั้งสองต้องเป็นจริงนะครับ นั่นย่อมหมายความว่า body size นะครับของแท่งเทียน ไอ ดี สอง เนี่ยจะต้องเล็กนะครับ เล็กกว่าไส้เทียนด้านบนด้วย เล็กกว่าไส้เทียนด้านล่างด้วยนะครับ เราถึงจะยอมรับมันนะ ต่อมานะครับ เราจะมาแยกละ ว่าเราจะเปิดไม้ buy ตอนไหน เปิดไม้ sell ตอนไหนนะครับ เราจะเช็คอีก สอง แท่งเทียนก็คือ ไอ ดี หนึ่ง กับ ไอ ดี สาม นะครับ มาดูกรณีเปิดไม้ buy ก่อนนะครับ ไม้ buy เนี่ยเราจะเปิดในกรณีแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่งเนี่ยเป็นแท่งเทียนขาขึ้น เรานำ Bull Candle จาก Various Signal มาเห็นไหมครับ Candle ไอ ดี หนึ่ง เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ แต่เราจำกัดนะครับไม่ให้ขนาดของมันมีค่าเกิน หนึ่งร้อย pip นะครับ เราก็ใส่ค่าคงที่ maximum body size ลงไปในช่อง maximum body size นะครับ และแท่งเทียน ไอ ดี สาม นะครับ จะต้องเป็นแท่งเทียนขาลงใช่ไหมครับ Candle ไอ ดี สาม นะครับ minimum body size หนึ่ง pip นะครับนำ bear candle มาตรวจเช็คนะครับ bear candle ก็นำมาจาก various signal นั่นเองนะครับ และก่อนจะทำการเปิดไม้ buy นะครับ เราจะมาทำการเช็คขนาดของไส้เทียนนะครับ ว่าขนาดของไส้เทียนด้านบน Candle Upper Wick Size Candle ไอ ดี สอง มากกว่านะครับ ขนาดของไส้เทียนด้านล่าง Candle Bottom Wick Size นะครับ ของไส้เทียน ไอ ดี สอง นะครับ ตรงนี้นะครับ หลายๆ คนอาจจะมีความคิดเห็นแย้งใช่ไหมครับ จะเปิดไม้ buy ไส้เทียนด้านล่างควรยาวกว่าไส้เทียนด้านบน เดี๋ยวผมจะกลับมาอธิบายนะครับ และเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ เราก็จะเปิดไม้ buy นะครับ ไม้แรกนะครับ ด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับ ใส่ค่าคงที่ล็อตลงไปนะครับ โดยตำแหน่ง stop loss เนี่ยนะครับ เราจะเลือกเป็น custom price level กำหนดนะครับ จุด stop loss นะครับ กรณีมีไม้เดียวนะ คือนะครับ candle low candle ไอ ดี สอง ก็คือตัวแท่งเทียนที่เป็น doji นั่นเองครับ ราคาต่ำสุดนะครับ ของแท่งเทียน ไอ ดี สอง นั่นเอง ส่วน take profit เราเลือกเป็น no take profit นะครับนำ once per bar มากรองด้วยนะครับ ของการออกไม้แรกนะครับ เช่นเดียวกันนะ กับการพิจารณาเปิดไม้ sell นะครับ ไอ ดี หนึ่ง จะต้องเป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ เราก็เอาเลยครับ bear candle นะครับ มาตรวจเช็ค candle ไอ ดี หนึ่ง minimum body size หนึ่ง pip แต่ maximum body size เนี่ยเราใส่เป็น หนึ่งร้อย นะ เพราะเราจะเปิดไม้ sell เนี่ย เราอยากให้ไม้ก่อนหน้าเนี่ยมันวิ่งนะครับ ไปไม่ไกลเกินไปนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อย pip ถ้ามันเกิน หนึ่งร้อย pip เราก็ไปเลือกนะครับ โอกาสเปิดไม้รอบหน้านะครับ จะได้ไม่เสียเปรียบนั่นเองนะครับ และแท่งเทียน ไอ ดี สาม เป็นแท่งเทียนขาขึ้นนะครับ เราก็ใช้ Bull Candle จาก Various Signal นะครับ ตรวจเช็ค Candle ไอ ดี สาม Minimum Body Size หนึ่ง pip นะครับ และก่อนทำการเปิดไม้ sell เรามาตรวจเช็คว่า Candle Upper Wick Size นะครับ ไส้เทียนด้านบนนะครับ ของ Candle ไอ ดี สอง เนี่ยนะครับ น้อยกว่านะครับ Candle Bottom Wick Size นะครับ ก็คือไส้เทียนด้านล่างของ Candle ไอ ดี สอง นะครับ ทำการเปิดไม้ sell ด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต ตำแหน่ง stop loss เนี่ยเราเลือกเป็น custom price level นะครับ โดยเป็นราคาสูงสุดของแท่งเทียน ไอ ดี สอง นั่นเองนะครับ take profit ไม่ต้องใส่นะครับ นำ once per bar มากรองด้วยนะครับ นี่คือการเปิดไม้แรกนะครับ กลับมาตรงจุดที่ว่า เอ๊ะ เราจะเปิดไม้ buy ทำไมผมกำหนดเงื่อนไขว่าไส้เทียนด้านบนนะครับ จะต้องยาวกว่าไส้เทียนด้านล่าง เปิดไม้ sell ทำไมไส้เทียนด้านบนนะครับ จะต้องสั้นกว่าไส้เทียนด้านล่าง มันแย้งไหม แย้งกับหลักการไหมนะครับ เนื่องจากจุดที่เราเปิดไม้เนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับ ไม่ได้เป็นจุดที่เกิดการ swing low หรือ swing high ดังนั้นหลักการตัวนี้เอามาใช้เนี่ยเราต้องอ้างอิงจากข้อมูลย้อนหลังนะครับ ก็คือการ simulation การ backtest ข้อมูลย้อนหลังมาตรวจเช็คว่าเงื่อนไขแบบไหนให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ากันนั่นเองนะครับอ่ะและผลลัพธ์ที่มันได้ดีกว่าก็คือการตั้งค่าแบบนี้เห็นไหมครับ เราจะต้องใช้สถิตินะครับ มาใช้ในการวิเคราะห์เงื่อนไขด้วยนะครับ บางครั้งทฤษฎีเนี่ยอาจจะได้ใช้ได้ในบางจุดบางตำแหน่งนะครับ แต่ไม่ได้ใช้นะครับทุกตำแหน่งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตอน backtest จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะเปิดไม้เพิ่มนะครับ ในกรณีนะครับ ถ้าเปิดไม้ buy ไปแล้วราคาวิ่งขึ้น เราจะเปิดไม้เพิ่มฝั่ง sell ในกรณีเปิดไม้ sell ไปแล้วราคาวิ่งลงนะครับ มาดูวิธีการนะครับ ใช้บล็อก if trade นะครับ filter by type เลือก buy ถ้ามีการเปิดไม้ buy นะครับ for each trade นะครับ เราจะทำการเช็คทิศทางของราคาใช่ไหมครับ เราก็ใช้ สองบล็อกก็คือ for each trade กับ condition for each trade filter by type เลือก buy loop direction นะครับ เรียง newest to oldest not more than n trade เท่ากับ หนึ่ง นะครับ หมายความว่านะครับ เราจะส่งข้อมูลนะครับจาก for each trade เนี่ยเป็นข้อมูลไม้ buy ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลเท่านั้นนะครับนำบล็อก condition มารับข้อมูลนะครับ โดยทำการเปรียบเทียบ candle close candle ไอ ดี ศูนย์ คือราคาปัจจุบันเนี่ยสูงกว่าข้อมูลที่รับมาจาก for each trade ก็คือ in loop ใช่ไหมครับ คุณลักษณะของข้อมูลคือ open price นะครับ ราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมนะครับแน่ถ้านะครับเปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งขึ้น เราก็จะทำการเปิดไม้เพิ่มนะครับ ทุกๆระยะ grid ห้าสิบ pip การสร้างระยะ grid ก็ใช้ สองบล็อกครับ ก็คือ grid ใช้ formula กับ no trade nearby นะครับ formula สร้างตัวแปร grid distance คูณสองนะครับ และนำไปใส่ในบล็อก no trade nearby นะครับ filter by type ฝั่ง buy เลือก buy นะครับ grid distance คูณสองใส่ในช่อง range of range position เป็น around the price เห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้านะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้ระยะ grid ห้าสิบ pip แล้วเราก็จะเปิดไม้ buy ด้วยขนาด Fix Volume นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง lot no stop loss no take profit นั่นเองนะครับ ฝั่ง sell เช่นเดียวกันนะครับ เริ่มต้นด้วยบล็อก if trade filter by type เลือก sell ถ้ามีการเปิดไม้ sell นะครับ เราจะเช็คทิศทางราคาของฝั่ง sell นะครับนำบล็อก for each trade มานะครับ filter by type เลือก sell นะครับ หมายความว่านะครับบล็อกนี้นะครับจะส่งข้อมูลไม้ sell ล่าสุด หนึ่ง ข้อมูลไปให้บล็อก condition ตรวจเช็คนะครับ เทียบกับราคาปัจจุบัน candle close candle ไอ ดี ศูนย์ ราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหมใช่ไหมครับ ถ้าต่ำกว่าแสดงว่าเราได้กำไรใช่ไหมครับ เราก็จะสร้างระยะ grid ห้าสิบ pip โดยการใช้ สอง บล็อก Formula กับ No Trade Nearby Formula สร้าง grid distance คูณสอง มีขนาดเป็น สอง เท่าของ grid distance ใช่ไหมครับนำไปใส่ใน No Trade Nearby ฝั่ง Sell Filter by Type เลือก Sell นะครับ grid distance คูณสอง ใส่ในช่อง Range of Range Position เลือก Around the Price นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อระยะ grid ได้นะครับ ห้าสิบ pip เราก็จะเปิดไม้ sell ด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต no stop loss no take profit ส่วนการควบคุมนะครับ การขาดทุนและบริหารการกินกำไรนะครับ เราจะใช้ระบบที่เรียกว่า trailing money loss นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะใช้ check trade count นะครับ ในกรณีนะครับ การเปิดไม้ buy มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง ไม้นะครับ เราก็จะทำการอะไรครับ ใช้บล็อก trailing money loss นะครับจำกัดการขาดทุนไม่ให้เกิน สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ฝั่ง buy filter by type เลือก buy นะครับ ต่อมานะครับ ฝั่ง sell เช่นเดียวกันครับ check trade count นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง ไม้นะครับ เราก็จะทำการใช้งาน trailing money loss นะครับ ให้นะครับจำกัดการขาดทุนไม่เกิน สิบ ยู เอส ดอลลาร์ อ้างอิงกับอะไรครับ ตัวแปรนะครับ ค่าคงที่ close money นั่นเองนะครับ ในส่วนของคอมเมนต์นะครับ ผมจะโชว์ trick การใช้งานนะครับ backtest mode นะครับ สังเกตนะครับ backtest mode นะครับ เรากำหนดเป็นค่าคงที่นะครับ data type เนี่ยเป็น boolean นะ ค่าเริ่มต้นคือ false false มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ในเงื่อนไขนี้นะ เรากำหนด backtest mode นะครับ ที่เป็น boolean มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นั่นคือเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ บล็อกนี้ก็จะเป็นเหมือนทางผ่านนะครับ แต่กรณีถ้าเราไม่ต้องการจะให้คอมเมนต์หรือ bucket of close trade ทำงาน เราก็ทำการปิดนะครับนะโดยการใช้อะไรครับกำหนด backtest mode จาก false เป็น true นั่นเองนะครับ ในบล็อกคอมเมนต์เราต้องการจะแสดงอะไรบนชาร์ตนะครับ E A name มุมบนขวามือนะครับ Show Balance Show Equity นะครับ จาก Account Balance Account Equity นะครับ โดยกำหนดทศนิยมเป็น สอง ตำแหน่ง two decimal place แสดงอะไรครับ Total Count จำนวนไม้ buy ไม้ sell ที่ปิดออเดอร์ไปแล้วใช่ไหมครับ จากตัวแปร total count นะครับ ซึ่งตัวแปร total count เนี่ยเป็นข้อมูลที่ปิดออเดอร์ไปแล้ว เราก็นำมาจาก bucket of close trade นะครับ สร้างเป็นตะกร้า ไอ ดี สีเทานะครับ filter by type either buy or sell คือดึงข้อมูลทั้งไม้ buy และไม้ sell นะครับ จากข้อมูลย้อนหลังไม่เกิน หมื่น ข้อมูลนะครับ และ now bomb box modify variable นะครับ เลือกแหล่งที่มาของข้อมูลคือ bucket of trade ตะกร้า ไอ ดี สีเทา คุณลักษณะของข้อมูลเราเลือกเขาใช่ไหมครับ ก็คือจำนวนไม้ buy ไม้ sell ที่ปิดออเดอร์ไปแล้ว เก็บไว้ในตัวแปร total count นั่นเองนะครับ ก่อนจะทำการ export ไฟล์นะ เราก็ทำการ modify chart ในหน้า on init นะครับ modify chart ให้เป็น candlestick นะครับ show grid เป็น no show period separator เป็น no นะครับ chart color นะครับ แท่งเทียนขาขึ้นเป็นสีเขียว แท่งเทียนขาลงเป็นสีแดง ใครชอบแบบไหนลองตั้งค่าดูนะครับ เราจะมาทำการ backtest นะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โมเดลที่ใช้ในการทดสอบคือ Everything นะครับ Time Frame หนึ่ง นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบแบบ Visual Mode ก่อนนะครับ ดูลักษณะการทำงานของมันนะครับ E A name นะครับ โชว์มุมบนขวามือนะครับ โชว์ Balance Equity นะครับ Total Count คือจำนวนไม้ buy ไม้ sell ที่ปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ระบบเวลาทำงานนะครับ ตัว Trailing Money Loss ก็จะจำกัดการขาดทุนให้ไม่เกิน สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ และเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ ผมจะเอา Visual Mode ออกนะครับ ผลจากการทดสอบนะครับ ระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ด้วย Modeling Quality เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Mismatch Chart Error เป็น ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ Print Report ออกมาดูนะครับ ผลจากการทดสอบนะครับ ออกไม้ทั้งหมด สามพันห้าร้อยสามสิบแปด ไม้ ได้กำไร ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว Max ดี ดี คือ ยี่สิบสี่จุดห้าสี่ Relative ดี ดี ยี่สิบสี่จุดห้าสี่ นะครับ ถือว่าเป็น อี เอ Scalping ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ผู้เรียนลองนำไปศึกษาและปรับปรุงดูนะครับ ให้มันสามารถทำงานในระยะยาวได้นะครับ สำหรับผู้เรียนคนไหนนะครับ ที่มีคำถามสงสัยก็ส่งคำถามมาสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ และใครอยากจะลงเรียนคอร์ส อี เอ ออนไลน์กับผมนะครับ เรียนฟรีนะครับ สามารถสมัครสมาชิกนะครับ จี โอ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ยืนยันตัวตน ยืนยันเอกสารให้เรียบร้อย และแจ้งให้ผมทราบนะครับ ใน Line Official Account หรือถ้าใครนะครับไม่อยากจะยืนยันตัวตนนะครับ สามารถสมัครสมาชิกช่อง YouTube และแจ้งให้ผมทราบนะครับ ใน Line Official Account ได้เช่นเดียวกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ